การปฏิวัติทางวิทยาศาสตร์ เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาระหว่างพุทธศตวรรษที่ 22 ถึงพุทธศตวรรษที่ 24 สืบเนื่องมาจากการฟื้นฟูศิลปวิทยาการ การปฏิวัตินี้ก่อให้เกิดการเรียนรู้ เป็นแนวทางหนึ่งที่ทำให้ผู้คนได้มีความรู้กว้างขวางและสามารถนำความรู้และทฤษฎีใหม่ๆ มาใช้เพื่อพัฒนาการค้าและเศรษฐกิจให้เจริญรุดหน้ายิ่งขึ้น การปฏิวัติทางวิทยาศาสตร์เริ่มต้นในดินแดนอิตาลีในพุทธศตวรรษที่ 22 แล้วจึงขยายไปสู่ดินแดนอื่นๆ
นักวิทยาศาสตร์คนสำคัญในยุคนี้ได้แก่ นิโคลัส คอเปอร์นิคัส นักดาราศาสตร์ชาวโปแลนด์ เขียนหนังสืออธิบายถึงระบบจักรวาล ซึ่งเป็นแนวคิดใหม่ที่ต่างจากแนวคิดเดิมที่ว่าโลกมีสัณฐานแบนและเป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะจักรวาล โดยคอเปอร์นิคัสกล่าวว่าโลกเป็นเพียงดวงดาวดวงหนึ่งในระบบที่เรียกว่าระบบสุริยะจักรวาล ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และอธิบายว่าดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของจักรวาล
กาลิเลโอ กาลิเลอิ นักวิทยาศาสตร์ชาวอิตาลี เป็นคนแรกที่คิดเรื่องความเฉื่อยและการตกของวัตถุ สำหรับการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับดวงดาวและจักรวาลของกาลิเลโอ ได้ช่วยยืนยันทฤษฎีใหม่เกี่ยวกับสุริยะจักรวาลของโคเปอร์นิคัสว่าถูกต้อง ทำให้คริสตจักรบังคับให้กาลิเลโอเลิกเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับจักรวาล แต่กาลิเลโอไม่ปฏิบัติตาม เขาเผยแผ่ทฤษฎีความเชื่อของเขาลงในหนังสือที่ตีพิมพ์เมื่อ พ.ศ. 2175 ทำให้กาลิเลโอถูกจับและถูกนำตัวขึ้นพิจารณาคดีในศาลศาสนา เมื่อเข้าสู่สมัยพุทธศตวรรษที่ 23 การศึกษาด้านวิทยาศาสตร์ได้ขยายขอบเขตไปอย่างกว้างขวาง มีการศึกษาค้นคว้ารวบรวมข้อมูล และแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างประเทศ
เรอเน่ เดส์คาร์ต นักวิทยาศาสตร์ชาวฝรั่งเศส มีความเชื่อว่าธรรมชาติไม่ว่าเป็นรูปธรรมหรือนามธรรม ก็ย่อมตกอยู่ในภายใต้หลักของเหตุผลและกฎแห่งธรรมชาติ ด้วยเหตุผลของตามหลักวิชาคณิตศาสตร์ ทำให้คณิตศาสตร์ได้กลายเป็นพลังใหม่ที่จะทำให้มนุษย์สามารถเปิดเผยความลี้ลับทางธรรมชาติ
เซอร์ไอแซค นิวตัน นักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษ ได้ค้นพบสิ่งที่สำคัญทางวิทยาศาสตร์หลายสิ่ง ผลงานที่สำคัญที่สุดของนิวตัน ได้แก่หลักคณิตศาสตร์เกี่ยวกับปรัชญาธรรมชาติ ซึ่งนิวตันจะเน้นเรื่องการทดลอง เขาจะไม่ยอมรับสมมติฐานใด โดยอ้างถึงลักษณะทางคณิตศาสตร์เพียงอย่างเดียว ผลจากการปฏิวัติทางวิทยาศาสตร์ทำให้มนุษย์มีการค้นคว้าความจริงเป็นขั้นตอน ที่เรียกว่าวิธีการทางวิทยาศาสตร์ โดยสามารถนำไปสู่ผลสรุปที่สามารถอธิบายได้อย่างเป็นเหตุเป็นผล วิทยาศาสตร์จึงเข้ามามีบทบาทอย่างมากต่อการ
สาเหตุของเหตุการณ์สำคัญ ปัจจัยที่นำไปสู่การปฏิวัติทางวิทยาศาสตร์ คือ 1. การฟื้นฟูศิลปวิทยาการ ทำให้เกิดการตื่นตัวในการศึกษาธรรมชาติมากขึ้น ประกอบกับการค้นพบวิธีการพิมพ์หนังสือ ทำให้มีการผลิตตำราทางวิทยาศาสตร์อย่างแพร่หลาย ที่ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์นำมาใช้เป็นข้อมูลประกอบการค้นคว้าและวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์อย่างมีประสิทธิภาพ 2. การสำรวจการค้นพบดินแดนใหม่ ทำให้โอกาสติดต่อแลกเปลี่ยนความรู้ ความคิดกับคนต่างชาติ ต่างวัฒนธรรม ซึ่งช่วยให้ความรู้ขยายขอบเขตกว้างขวางออกไป 3. ความเจริญทางการค้าและอุตสาหกรรมเป็นแรงผลักดันที่ทำให้วิทยาศาสตร์มีความเจริญก้าวหน้า เนื่องจากพวกพ่อค้าต้องการหวังผลทางเศรษฐกิจ จึงได้ส่งเสริมให้ส่งเสริมคิดค้นกรรมวิธีการผลิตใหม่ๆ ทำให้เกิดความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ และมีการค้นพบสิ่งใหม่ๆทางวิทยาศาสตร์
ผลสรุปของเหตุการณ์ 1. การปฏิวัติวิทยาศาสตร์ เป็นสาเหตุผลักดันให้เกิดการปฏิวัติอุตสาหกรรมในพุทธศตวรรษที่ 14 ทำให้ประเทศต่างๆในยุโรปพัฒนาความเจริญก้าวหน้าในการผลิตจนกลายเป็นประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำของโลก 2. การปฏิวัติทางวิทยาศาสตร์ทำให้เกิดยุคแห่งการรู้แจ้ง ทำให้ชาวตะวันตกเชื่อมั่นในเหตุผล ความสามารถ และภูมิปัญญาของตน เชื่อมั่นว่าโลกจะก้าวหน้าพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง มีความมั่นใจว่าจะสามารถแสวงหาความรู้ต่อไปไม่มีวันสิ้นสุด โดยอาศัยเหตุผลและสติปัญญาของตน เกิดหลักฐานทางประวัติศาสตร์ เช่น ทฤษฎีระบบสุริยจักรวาลของนิโคลัส คอเปอร์นิคัส กล้องโทรทรรศน์ของกาลิเลโอ และหลักคณิตศาสตร์เกี่ยวกับปรัชญาธรรมชาติของเซอร์ไอแซค นิวตัน
ผลกระทบที่ตามมาภายหลังนำไปสู่การปฏิวัติหรือการเปลี่ยนแปลงในสังคม ทำให้มนุษย์มีวิธีการค้นหาความจริงเป็นขั้นตอนที่เรียกว่าวิธีการทางวิทยาศาสตร์ โดยนำไปสู่ผลสรุปที่สามารถอธิบายได้อย่างเป็นเหตุเป็นผล วิทยาศาสตร์จึงเข้ามามีบทบาทอย่างมากต่อการพัฒนาเศรษฐกิจทั้งในด้านเกษตรกรรมและอุตสาหกรรม นักวิทยาศาสตร์ค้นคิดประดิษฐ์ เทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อช่วยให้การผลิตมีทั้งคุณภาพและปริมาณเพียงพอแก่การบริโภค และมีส่วนช่วยให้การดำเนินธุรกิจสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น ทำให้การพัฒนาเศรษฐกิจสำเร็จผลตามเป้าหมายที่วางไว้
การจัดตั้งสถาบันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ 1. การเสนอทฤษฎีการศึกษาค้นคว้าด้วยวิธีการทางวิทยาศาสตร์ ทำให้เกิดความตื่นตัวในหมู่ปัญญาชนของยุโรป มีการจัดตั้งสถาบันวิทยาศาสตร์แห่งชาติขึ้นในประเทศต่างๆหลายแห่ง ในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ 23 เพื่อสนับสนุนงานวิจัย การประดิษฐ์อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ และแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน ทำให้วิทยาศาสตร์เจริญก้าวหน้าโดยลำดับ 2. ความร่วมมือระหว่างนักวิทยาศาสตร์กับนักประดิษฐ์นำไปสู่การพัฒนาสิ่งประดิษฐ์ต่างๆมากมาย ความรู้ทางวิทยาศาสตร์จึงเป็นรากฐานของความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีด้านต่างๆ จึงมีผู้กล่าวว่าการปฏิวัติวิทยาศาสตร์ในพุทธศตวรรษที่ 23 เป็นยุคแห่งอัจฉริยะ เพราะมีการค้นพบความรู้วิทยาศาสตร์ใหม่ๆเกิดขึ้นมากมาย